สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้ว กับคนหลังเขาผู้เฒ่าพาแซ่บวันนี้วันเกิดลูกสาวคนโตครับ เธออายุ
Birthday to you. Happy birthday to you.
มีลูกสาวสองคน อันนี้คนโตครับ วันเกิดของเขาก็เลยจัดวันเกิดให้เขานิดหน่อยครับ
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ต้องกี่รอบอะ Happy birthday to you.
วันเกิดลูกสาวคนโตของคนหลังเขาผู้เฒ่าพาแซ่บ
เพชรร้องให้แม่
Birthday, Happy
เขาบอกว่าพ่อจัดวันเกิดย้อนหลังให้หน่อยก็เลยจัดให้เขานิดนึงครับ น้องสาวเขาไปซื้อเค้กมาให้ เขาเป่าแล้วครับ พ่อขอให้หนู
โอเค
แคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดคอยสมปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้เจอแต่สิ่งดี
ไอ้ตาบ่ผูกแขนหรือหนู
ผูกแขนเลยล่ะ
ๆ นี่ครับลูกชายของเขา ลูกชายของเจ้าของวันเกิด
ให้แม่ดำนั่งตัวนี้
มาแม่มา
เลี้ยงเล็กๆในครอบครัวนะครับ
อีตามาแม่มาผูกแม่มาผูกแขนให้แม่
เจ้าของวันเกิดเขาจะให้พ่อกับแม่ผูกแขนให้นะครับ
แม่ผูกว่าผีหัวคาแล้วแขน
เทออกมาทำไมอ่ะ
เฟซมาผูกแขนแม่เร็ว
นั่นคนเล็ก
ขยับ
อันนี้คนโตครับ
ขยับมาทางนี้มาให้ตามมาทางนี้แล้วขยับไป
ฝากติดตามด้วยนะครับ คนหลังเขาผู้เฒ่าพาแซ่บสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ